นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับหนึ่งห้อง อ่า เรียบร้อยครับ แน่นครับ ได้เลยนะครับ แล้วก็ฉกเข้าไปครับนี่ครับ เห็นไหมครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ ว่างเว้นจากการ ไปยิงปลาก็ ไปหางานทำงานนะครับทำเดินระบบไฟในบ้าน เป็นบ้าน เหมือนคล้ายๆบ้านจัดสรรแต่เป็นบ้านมือสองครับ เราเป็นบ้านรีโนเวทใหม่ ก็ได้ผมก็ได้ทำการไปประเมิน แล้วก็ไปดูหน้างานไว้แล้ว วันนี้เราจะเข้าไปทำด้วยเจ้าของโครงการให้ได้ไปซื้ออุปกรณ์ จัดอุปกรณ์ไว้หมดแล้ว ผมมีแค่หน้าที่ไปเดินอุปกรณ์และเดินเดินระเดินระบบไฟระบบปลั๊กเดินหลอดใหม่ครับ อ่า อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านอีกหนึ่งหมู่บ้านสำหรับอ่า ที่มาของหมู่บ้านนะครับ ในการของบ้านหมู่หมู่บ้านมือสองในการทำคนเราจะพาไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง อ่า นี่นะครับ หมู่บ้านนะครับ ก็คือ ที่ผมมาประเมินไว้ตอนนั้นบ้านยังไม่ทำสี ตอนนี้บ้านก็ทำสีไว้หมดแล้ว ก็ประมาณสีประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือช่างสีจะมาเก็บ สีเก็บอะไรด้วยนะครับ อันนี้นะครับ ในโซนของบ้านข้างในห้องน้ำนี่โซนหลังบ้าน เดี๋ยวไปดูข้างบนนะครับ เป็นทางขึ้นบันได บ้านสองชั้น นี่ครับช่างฝ้าช่างสีเข้ามาทำแล้ว ผมก็จะเป็นการ เอาหลอดไฟมา ติดแล้วก็เดินปลั๊กไฟตามจุดครับ อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่ครับ อีกหนึ่งห้องนอนครับ อ่า เป็นไงครับ ในห้องน้ำ มาดูในส่วนของอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่เราสั่งไว้ สำหรับเจ้าของโครงการนะครับ ก็จะมีตู้คอน sumer หนึ่งตู้ ตัวนี้มีกันช็อตกันดูดด้วย แล้วก็มีท่อเฟกครับ เฟกข้อต่ออ่อน ท่อขาวเราจะเป็นการเดินรอย ส่วนสายไฟก็จะมีทั้งหมดเบอร์สี่เป็นเมนหลัก แล้วก็เบอร์ สองจุดห้า เป็น ปลั๊กไฟครับที่แยกออกจากสายหลักออกจาก ตู้นะครับ แล้วก็จะมี หนึ่งจุดห้า ที่เอาไว้เดินหลอดไฟ แล้วก็สวิตช์เปิดปิดไฟครับ ในส่วนของปลั๊กเสียบ เป็นปลั๊กลอยหมดนะครับ เป็นกล่องปลั๊กลอยนะครับ นี่นะครับดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันครับ เริ่มละอ่า อันนี้นะครับ ก็จะเป็นของไฟ เพิ่งเจ้าของโครงการได้ไปขอไฟชั่วคราวมา อันนี้เป็นตู้เก่า ตอนนี้ไฟเข้ามาแล้วที่ สองร้อยสี่สิบ ต่อไปเราก็ต่อปลั๊กใช้ครับ ต่อไปเราก็จะมาจำหม้อไฟเพื่อเอาไปใช้ในการ ทำระบบไฟนะครับ เราถอดระบบเก่าออกหมดเลย เพื่อ เซฟนะครับ อันนี้เราจะทำเป็นขั้นตอนสุดท้าย ตอนนี้เราจะเดินระบบทั้งหมดก่อน ตามห้อง เรียบร้อยครับ ต่อระบบเอาไว้ใช้เพื่อในการใช้ระบบไฟ
เราจะมาเดินเป็นสวิตช์ในห้องมีทั้งหมดสองช่อง ติดหนึ่งติดสองครับเราจะเดินสองสองสวิตช์ นะครับเสร็จแล้วครับ ติดตั้งปลั๊กครับไอ้ติดตั้งกล่องสวิตช์ โอเค จากเจาะปล่องแล้วก็เดินก้ามปูท่อแล้วเราจะเจาะฝ้าครับอันนี้เป็นฝ้าปิด เรียบร้อยครับ อันนี้ต่อไปนะครับก็คือเราจะเดินสายสวิตช์ไฟสองสวิตช์ เพื่อเข้าท่อเราจะใช้สายทั้งหมดสามเส้น จะมี ไฟเข้าหนึ่ง เอาผมว่าเป็นสีดำหมดแล้วก็สีน้ำตาลหลอดหนึ่ง สีเทาหลอดสองต่อเข้าในท่อ สายที่ใช้ประมาณใช้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ครับเป็นสวิตช์ปิดเปิด ต่อไฟนะครับ เดี๋ยวถอดเข้าไป เมื่อทะลุมาก็จะเผื่อไว้ประมาณหนึ่งข้อครับหนึ่งศอก แล้วหลังจากบนฝ้าที่เราวัดไว้ประมาณสามเมตรครับ สามเมตรก็หนึ่งสามศอกครับ อันนี้ครับ เรียบร้อยครับเป็นสวิตช์หนึ่งหนึ่งชุดครับ นะครับหลังจากที่เราเอาสายสอดเข้าท่อเรียบร้อยก็เรา ใส่ไฟแล้วก็ท่อยัดเข้าไปในฝ้าครับ แล้วก็จะยัดเข้าไปในกล่องครับขั้นต้นก็คือยัดเข้ามาในกล่อง โอเคครับ นะครับยัดเข้ามาในกล่องเสร็จปุ๊บนี่ครับจะเหลือไฟไว้นิดนึง หมุนนะครับท่อจะมีได้ในระครับแล้วก็สอดเข้าไปครับนี่ครับ เห็นไหมครับตรงเลย ต่อไปก็จะเป็นเอาสวิตช์เข้า สวิตช์เป็นสองทางครับ เดี๋ยวรอดูครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการต่อสวิตช์ปิดเปิดสองทาง เราก็จะใส่ไปนะครับซ้ายขวา นะครับอันนี้ตัวล่างอันนี้ตัวบน สอดเข้าไปครับ นะครับมันจะมีเขี้ยวล็อกนะ ใส่เข้าไปปุ๊บล็อกครับ นี่ก็ ปึ๊บเรียบร้อยครับปิดเปิดต่อไปเราจะทำสะพานไฟเพื่อว่าตัวหนึ่งเป็นไฟหลักครับ ไฟเข้าแล้วก็ออกสองครับ คือเราจะพ่วงสะพานไฟนะครับ ทำเป็นตัวตัว C ครับคล้องเข้าไป แล้วก็ล็อกเข้ามา เรียบร้อยครับนี่ครับ อ่า หักเข้าใน โอเค ต่อไปก็ การเอาเข้าครับสีดำเป็นไฟเข้าครับ อันนี้สวิตช์ขวา สวิตช์ซ้าย เรียบร้อยครับเข้ากล่อง อ่านะครับต่อไป อันนี้ก็คือการเดินระบบไปแล้วโรยสายไว้แล้วครับอันนี้จะเป็นสายที่โรยไว้ห้อยไว้ ติดหลอดสองหลอด ส่วนนี้เป็นจะเป็นปลั๊กครับปลั๊กเสียบเป็นบล็อกลอย นี่ในห้องภายในห้อง ปลั๊กมีสองจุดครับสำหรับห้องนี้ เป็นแยกนะครับ ระบบเดินบล็อกลอยหมดครับ นี่นะครับ
เหลือติดแค่โคมหลอดก็แล้วก็เดินระบบข้างบนก็เสร็จครับอันนี้ห้องนอนหลัก ไปขึ้นไปเช็ค ฝ้าก่อนครับ ว่าจะเจาะมาจะเจอเจอคานไหม กลัว เจาะแล้วเจอคานแล้วยุงานใหญ่ เช็คครับ ขึ้นมาเช็คก่อนว่าเวลาเราเราเจาะ ดาวไลท์นี่เราต้องเบียดมาทางไหน จะเอาวัดเอากลางเลยไม่ได้ ตัวนู้นก็เช่นกันครับ ไม่งั้นพลาดแล้วงานใหญ่ครับ หนึ่งสองหลอดครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปครับเราจะมาติดโคมไฟดาวไลท์ ตัวนี้ครับ ติดเข้าไปตรงนี้ สองโคมครับเพิ่งอิงกับสวิตช์ที่เราทำเดี๋ยวเราจะทำการเจาะครับ เราจะเจาะโคมตัวนี้ก่อนเอาโคมตัวนี้เป็นตัววัด ตัวนี้เป็นตัวยัด เรียบร้อยครับ อาจจะไม่ค่อยสวย ต่อไปก็เอาโคมครับมาใส่ หลอดสายครับ รุ่นใหม่เป็นระบบหนีบหมดแล้ว แกะฝาออก แล้วก็เอาเข้าทางใดทางหนึ่ง เราจะเอาเข้าทางนี้ เข้ามาด้านใน ต่อตามสีเลยครับ บีบลงนะครับตัวนี้บีบลง บีบลงแล้วก็ยัดเข้า อ่าระบบบีบแน่น สะดวกสบายครับ อ่า ปิดฝา อ่ะฝาเป็นพลาสติก ดันเข้าไปครับเวลาดันก็ยัดเข้าไปเลยครับให้ตัวนี้ค้ำ อ่ะ สมมตินะครับ ดันเข้าไปมันจะมีเขี้ยวสองเขี้ยวนี้ครับเวลาทำฝ้าก็ดันนะ ต่อเอาทำให้พอดีอย่างนี้ปุ๊บแล้วมันจะพลิกดันออกมาเองนะครับดันเข้าไป อ่าดูนะครับเรียบร้อยครับ แน่นครับ เราก็ขยับนิดนึงอ่า อันนี้เข้าเสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่โคมเลยครับ อ่าโคม โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ แน่นครับ ผมดูหน่อย นี่ติดเรียบร้อย เสร็จครับสวยงาม เรียบร้อยครับ นี่ครับ สองหลอด เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูครับ
อันนี้ ถูกฝังไหม นี่ครับถูกครับ อ่าโอเคครับ หนึ่งหลอดสองหลอดครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับหนึ่งห้อง นี่นะครับ วอร์มไว้นะครับ